สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 จะพาทุกท่านมารู้จักกับวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของไทย และแน่นอนว่าเป็นวันสำคัญของวงการวิทยาศาสตร์ และดาราศาสตร์ไทย ซึ่งกำหนดให้ทุกวันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพราะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทรงได้ทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง เมื่อพุทธศักราช 2411 นั่นเอง ประวัติวันวิทยาศาสตร์ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชดำเนินชลมารคและสถลมารค ทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ที่ทรงคำนวณล่วงหน้าไว้2 ปี ว่าจะเกิดในวันอังคาร ขึ้น1ค่ำ เดือน 10 ปีมะโรง โดยจะเห็นหมดดวงที่ว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตรงเกาะจานไปถึงปราณบุรี ลงไปถึงจังหวัดชุมพร จึงได้โปรดเกล้าให้สร้างค่ายหลวงและพลับพลาที่ประทับ และนำคณะนักดาราศาสตร์จากประเทศฝรั่งเศสเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วย และผลการคำนวณที่แม่นยำของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เซอร์แฮร์ริออตจึงได้บันทึกเหตุการณ์ไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระสำราญมาก เพราะการคำนวณเวลาสุริยุปราคาของพระองค์ได้พิสูจน์ว่าถูกถ้วนสมบูรณ์ที่สุดยิ่งกว่าชาวยุโรปคำนวณไว้ได้เสียอีก ต่อมาสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีแนวคิดที่จะถือว่าวันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์ไทย ต่อมาจนวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2525 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พร้อมทั้งกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติจนถึงทุกวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานด้านการค้นคว้า และการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ซึ่งมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ เพื่อสนับสนุนโครงการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แก่นักประดิษฐ์รุ่นต่อไป เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชน ในการนำวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมาพัฒนาประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ
พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับยกย่องในพระราชสมญานามว่า พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เพราะทรงพระปรีชาสามารถ ทรงศึกษาเชี่ยวชาญภาษาต่างประเทศหลายภาษา เช่น บาลี อังกฤษ ละตินเป็นพิเศษ สำหรับพระปรีชาสามารถและอัจฉริยะทางดาราศาสตร์ ทรงศึกษาโดยพระองค์เองจากตำราไทยและมอญ ซึ่งแปลจากตำราโบราณของฮินดู และทรงศึกษาตำราดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์จากยุโรป จนสามารถคำนวณได้ล่วงหน้าถึง2 ปีว่า จะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงในวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 และเห็นได้อย่างชัดเจนในประเทศไทย ที่บ้านคลองลึก ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดังกล่าวมาแล้วในตอนต้น เป็นเหตุให้ทรงได้รับการยกย่องจากวงการวิทยาศาสตร์ของชาติมหาอำนาจในยุคนั้นเป็นอย่างสูง พระอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ ในรัชสมัยของพระองค์ได้ปรากฏดาวหางดวงใหญ่สามดวง คือ ดาวหางฟลูเกอร์กูส ในปีพุทธศักราช 2353 ดาวหางโดนาติ ในปีพุทธศักราช 2401 และดาวหางเทพบุตร ในปีพุทธศักราช 2404 ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัว เพราะเชื่อว่าเป็นลางร้าย พระองค์ทรงออกประกาศเตือนล่วงหน้า และทรงอธิบายอย่างมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่า ดาวหางเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ มีผู้คนเห็นกันทั่วโลก ไม่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น จากเหตุการณ์สำคัญที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชดำเนินทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ทำให้ประชาชนชาวไทยและทั่วโลกได้ทราบถึงพระอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ ในปีพุทธศักราช 2525 เนื่องในโอกาสฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ 200 ปี คณะนักวิทยาศาสตร์ไทย และสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย มีมติให้วันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และถวายพระราชสมญานามแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่า พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และต่อมาได้มีการสร้างอุทยานวิทยาศาสตร์ที่บ้านหว้ากอ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานชื่ออุทยานนี้ว่า อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ หว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2533 และได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมรูปหล่อ ประทับนั่งบนพระเก้าอี้ ฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารเรือ ชุดเดียวกับวันที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาบ้านหว้ากอ หันพระพักตร์ออกทะเลด้านทิศตะวันออก ปัจจุบันเมื่อถึงวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ทางจังหวัดร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ได้จัดพิธีสักการะน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านเป็นประจำทุกปี